น้อย ที่แบบเนี้ย
ทำไมแบบไหน
จะตามมาจะตามมาถึงนี่
แบบนี้เหรอ
แบบนั้นไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่
ผมมึงกว่า
จริงเหรอ ที่แบบนี้จะมาตามแต่ที่แบบนั้นตามไม่กลับทำไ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 มไม่กลับเหรอ
แหม
พ่อ
นี่ อีกระเทยเด็ก
ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
อะไรเนี่ย
ทำไม
เราเป็นพระเอกผู้นำทีมงาน
เออ
มากระตุ้งกระติ้งได้ยังไงเดี๋ยวแม่เขากำลังชอบชอบเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไม่มาดูกัน
หลายปีแล้วกูอยู่กับดวงเก้ามาหกเจ็ดปีกูแอ๊บแบ๊วมาตลอดเลย
อ๋อนี่เปิดเผยตัวจริง
เปิดเผยกันไปเลย
พ่อ
สั่งสอนหน่อยสั่งสอนหน่อย
พ่อเป็นขุนศึกพ่อไปทำแบบนั้นได้ยังไง
เลิกเลิก
พ่อคือทหารชาตินักรบองอาจพ่อจะไปทำกระตุ้งกระติ้งแบบนั้นอายเขา
นั่นมันหน้าที่ของพ่อลูกแต่นอกเรื่องมาพ่อเป็น
พ่อเป็นจริงๆเหรอ
จริง
จริงๆนะพ่อ
จริง
ไม่ชอบเลยจริงๆกระเทยเนี่ยเห็นหน้าแล้วผมหมั่นไส้
โอ้โห
หมั่นไส้นะ ลืมลูกลืมผัวลืมลูกลืมผัว
เนี่ย
โอ้ย
เอ๊ะ เดี๋ยวอีกระเทยบิ๊กไบค์ อีชิบหายกูให้มันห้ามมันจะเป็นพระเอกไปห้ามหน่อยเออ
หมั่นไส้
กระเทยเฮียอะไรฟันเป็นกันศาสตร์เลย
นี่
เตือนสิลูก
พี่ยอดยุทธ พี่เป็นพระเอกนะ
รู้ได้ยังไง
พี่อายุมากแล้วกระทงกระเทยนี่ไม่ได้นี่ก็อีกคนเพื่อน
เออ
ทำไมล่ะเพื่อน
ไม่เจอกันหลายปีนี่เปลี่ยนเพศแล้วเหรอ
เพื่อนเป็นแบบนี้มานานแล้ว
เป็นไม่ได้เราเป็นพระเอกเราต้องหนักแน่นเราต้องขึงขัง
ต้องแมนต้องแมน
มันต้องแมน
อ้ายอย่าไปทำแบบนั้นมันไม่ดีมันไม่ดีนะไอ้
อ้าว
ก็บอกแล้ว
อ้าว
โอ้โห
อ้าว ตายแล้ว
นี่
อีไม้ ตายอีดอกมันก็เป็นเหรอเนี่ยเพราะกูไม่รู้นะนี่อีไม้นะแต่
เอ๊ะ
ไม่รู้เลย
ไอ้ กูบอกให้เลิก
ทำไม
เลิกไม่ได้หรอก
บอกให้เลิก
ไม่ได้หรอก
จะเลิกไม่เลิก
ไม่เลิก
ไม่เลิกเหรอ
เออ
เมียเมียขา
เมียเฮียกูตาผมอยู่
มีผมไม่มี
รวบผม รวบผมด้วยรวบผม เมียขา
อะไร
ระวังนะลิเกนอนกลางคืนเนี่ยระวังฝนตกนะ
ทำไมอ่ะ
อืมกูเห็นร่องมรสุม
ฉันเรื่อง
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูนั่งข้างเขากูยังไม่พูดเลย
อุ้ยแค่นมใหญ่กว่าหัวพ่อกูอีก
พี่คุณ อะไรของพี่เนี่ยลืมหูลืมตาดูซะบ้าง
พี่ชายลูก
นี่ลูกเราแลใจ ส่วนนี่ ดวงแก้วดวงใจที่หนีท้องฉันมาไงพี่
คนนั้นใครนะ
ลูกเราจ้ะ
ลูกเราโทรมาหาป้าป้าลูก
นะ
พ่อพ่อ พ่อไม่ได้เลยนะพ่อนะพ่อทำอะไรอ่ะ
แก่แล้วไม่ไหว
จะไปกอดลูก
พ่อกอดได้แค่แม่กอดได้แค่แม่เท่านั้น
ไปกอดลูกไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้ผมเนี่ยพี่น้องกันผมกอดเอง
อ๋อ
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก
ฮะ อันนี้ลิเกหรืออะไร
ทีนี้ ที่นี่เสียงเสียงเสียงมอไซค์ใช่ไหมลูก
แห่ ครูครู
ดวงแก้ว
อะไรดวงแก้วเดี๋ยวตบหน้าเลยดวงแก้ว
พูดผิด
มนุษย์สีเขียวดวงแก้ว
ว่าไง
นวลจันทร์วันนี้ดีใจเหลือเกิน
จ้ะ
ครอบครัวของเราได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
จ้ะพี่ครอบครัวของเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขสักทีนะพี่นะ
จากนวลจันทร์